นับถอยหลังรอเจอลูก เปิดห้องคลอดทุกมุม จุ๋ย วรัทยา เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวก็จะได้เจอหน้าลูกน้อยแล้วค่ะ สำหรับคู่ของดีเจพุฒ พุฒิชัย กับภรรยาสาวจุ๋ย วรัทยา ที่ตอนนี้ได้อุ้มท้องเข้าสู่เดือนที่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดจุ๋ย วรัทยาก็ได้เผยคลิป ขณะที่อุ้มท้องไปตรวจครรภ์ พร้อมเขียนแคปชั่นที่แอบลุ้นกันสุดๆไว้ว่า สองแว่นมาทักทายฮะ วันนี้แข่งทายน้ำหนัก พีเจน้อยกัน ใครจะใกล้เคียงกว่ากันดูที่คลิปนะ ส่วน พีเจน้อยคุณหมอบอกว่าตัวใหญ่ขึ้นจะดูยาก เห็นได้ทีละส่วนแล้วฮับ ใกล้ขึ้นทุกทีแล้ว สู้ต่อไป ให้กำลังใจแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์ทุกคนด้วยนะ ซึ่งตัวดีเจพุฒเองนะคะ ก็ได้ทายน้ำหนักของลูกไว้ว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม ส่วนจุ๋ยก็ได้ทายไว้ว่า สอง กิโลกรัมค่ะ และผลการชั่งน้ำหนักก็ออกมาที่ตัวเลข สองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลกรัม ก็เรียกได้ว่าตัวเลขอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงท้ายคลิป พุฒกับจุ๋ยยังได้ถือโอกาสพาไปชมห้องคลอดด้วยวิธีธรรมชาติของโรงพยาบาลอีกด้วย เพื่อเตรียมความพร้อมในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า บอกได้เลยค่ะว่าทั้งกว้างใหญ่สะอาด และมีอุปกรณ์ในการช่วยเบ่งคลอดครบครัน ที่สำคัญว่าที่คุณแม่ยังเอ่ยปากบอกเองเลยนะคะ ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ